มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้ด้วยอุ้ยตั้งได้ด้วยโอ้โห
ไม่ได้ฉันไม่ถึง
ทำไมนะ
ฉันได้แค่นี้
มันตั้งไม่ได้นะ มันต้องใช้อันเรียบๆหรือเปล่า
เพราะมันลื่น
เราต้องเอาทำที่เรียบๆหรือเปล่า อุ้ยเกือบได้แล้วว่า ไม่ได้สักทีเลย
ตั้งไม่ได้มันต้องช่วยกัน
โห
อันนี้มันกลมๆแล้วมันไหลสามารถลงน้ำได้ ฉันคิดว่ามันเป็นรูปทรงของมันนะ Google
ใช่
อันนี้เป็นวงกลมเหมือนไข่เลย
คล้ายๆวงรี แต่นั้นมีแต่ก้อนกลมๆข้างในเราต้องไปหามาเพิ่มไหม
ใช่ใช่ เราต้องหานะ Google
อันนี้มันแปลกมากเลยอ่ะ นี่แปลกมากสีเขียวครึ่งหนึ่งอ่ะ
ทำไมอันนี้เป็น
โอ้ยอยากไม่ไหวแล้ว ของฉันได้สามเหลี่ยมเหมือนชูชิว้ายแต่เล็ก
ฉันมีอันใหญ่
อันนี้มันแบนแบน
นี่มันอันใหญ่ด้วย
และเราก็ได้เหลี่ยมเหลี่ยมอีก ได้สีเรนโบว์ด้วยและเราก็ได้เหลี่ยมเหลี่ยมด้วย อันนี้เป็นสีน้ำตาลออกส้ม
โรยผงสักหน่อย ฉันมีสีส้ม
เราได้แบบทรงขรุขระ โอ้ หินมีหลายแบบมากเลยไม่เหมือนกันสักก้อน ของฉันทำได้อยู่แล้ว
ง่ายกว่าเดิมฉันเสร็จแล้ว
ง่ายกว่าเดิมอ่ะ
รดน้ำต้นไม้ ไม่ล้ม
เอาตะกร้ากูกันมา
ฉันเสร็จแล้ว สูงมากเลย หินก้อนหินมันเหลี่ยม
เพราะมันขรุขระก็เลยทำให้มันต่อได้
เทพร้อมกัน
มันตก
อันนี้
เอ้ย
ไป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 ไม่หล่น
มันเหมือนเป็นลูก
มันเหมือนเส้นตรงเลยอ่ะ
อันนี้มันเหมือนไดโนเสาร์เลย
มันเหมือนสี่เหลี่ยมอ่ะ เราต้องต่อนี้ก่อนแล้วก็เอาอันนี้เป็นตัวคน
เราต้องทำล้อด้วยนะ
มาทายนี่คืออะไร นี่คือเต่าถูกต้อง
เสร็จแล้ว
หัวใจ นี่อะไร
มันคือปราสาทหิน หินลายแบบรวมร่างมาตั้งสูงๆได้แปลงร่างมาเป็นรูปน่ารักน่ารักก็ได้ด้วย
จะไปไหนกันนะเจ้าก้อนหินน้อย เอ๊ะหินที่นี่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยแฮะ โอ้ ว้าวโดนน้ำพัดเยอะๆเจ้าก้อนหินน้อยก็เลยกลายเป็นกลมๆเรียบๆหน้าตาเหมือนกันแล้ว โอ้ ลมพัดมาแรงๆ เจ้าหินโดนลมนานๆ หน้าตาก็เปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ ฮ่าฮ่าหน้าดำปีเลย หินมีหลายแบบ หน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะว่ามาจากคนละที่นี่เอง
ได้สีเขียว
อันนี้ได้ส้มเข้ม อันนี้เป็นสีเหลือง
ได้สีเขียว
อันนี้ได้เจ็ดสีแล้ว
หินแต่ละก้อนได้สีไม่เหมือนกันเลย เราเอาสีเขียว
เป็นเอาสีแดง
ได้สีส้ม
มันติดแล้ว ของเราได้สีเขียว หินรอบตัวพวกเราหาง่ายง่ายเล่นอะไรสนุกสนุกได้ด้วย เพื่อนๆออกไปลองหาก้อนหินมาเล่นเหมือนกับพวกเราดูนะ
เอ ทั้งหมดนี้ใช่หินจริงๆหรือเปล่านะ ไข่ไก่ ฟองน้ำ แล้วภาพนี้ อันไหนไม่ใช่หิน ขนมปังกรอบ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ชุดป้องกันภัยล่องหน เวลาเรามีภัยอันตราย แล้วก็แค่กดปุ่มสีเขียว แล้วตัวเราก็จะล่องหนได้ แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ